เอ่อแบบฝึกหัด สี่จุดสิบ ข้อ หนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นการดุลสมการ จงดุลสมการทีนี้เนี่ย เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการดุลสมการเนี่ย มันเป็นแบบนี้ครับ นักเรียนเห็นทางซ้ายกับทางขวาไหม เห็นไหมครับ ทางซ้ายเนี่ยมี H กี่ตัว ตัวเดียวถูกปะ เวลาครูเขียนครูจะเขียนอย่างนี้นะ H หนึ่งตัวโอเคปะครับ H ทางนี้กี่ตัวครับผม ผมจะเขียนแบบนี้โอเคปะ อย่าเพิ่งจดนะครับนักเรียนฟังก่อน ดู N ครับ N ทางนี้มีกี่ตัว หนึ่งตัว N ทางนี้มีกี่ตัว หนึ่งตัว เวลาครูเขียนครูจะเขียนอย่างนี้ คือเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเวลาครูเขียนเนี่ยนักเรียนจะรู้ว่าครูเขียนอย่างไรให้ตรงกับตรงอย่างนี้ ตรงตรงนี้ ตรงตรงนี้ เห็นไหม อย่าง O เนี่ยมีกี่ตัว สามตัวครูจะสี่เหลี่ยมไปด้วยเพราะอะไรเดี๋ยวดูต่อไปนะครับ O ตัวนี้กี่ตัว สอง อ๋อมี O ตรงนี้ด้วยกี่ตัวครับ หนึ่งตัว ถ้าเกิดมันมี O สองตัวก็ควรจะบวกกันแบบนี้เข้าใจปะ อืม อันนี้ก็เขียนให้รู้เฉยๆ ทำความเข้าใจให้ตรงกันว่ามันเป็นแบบนี้นะ ต่อไปเนี่ย เราจะมาถึงเช็คกัน มาเรียนกันได้แล้ว มาเช็คไฮโดรเจน ผมถามว่าไฮโดรเจนเนี่ยทางนี้มีหนึ่ง ทางนี้มีสอง ทำยังไงดีนักเรียนทำไงครับ เติมสองข้างหน้าตรงนี้ถูกปะถูกไหมสองหนึ่งสองเท่ากันยัง นี่ครับคูณสองมาเติมตรงนี้ นี่คือ step ที่หนึ่งต่อไปนะครับ ดู N นะครับ N ทางนี้มีเท่าไหร่นักเรียน บอกก่อน N มีเท่าไหร่ N มีหนึ่งอย่าลืมเลขสองข้างหน้าครับ เพราะเราใส่ไปแล้ว N ตัวนี้มีเท่าไหร่ครับ โอ้ทางนี้มีสอง หนึ่ง สองใช่ป่ะ มีสองทางนี้มีหนึ่งทำไงดี เติมสองเข้าไป N จะดุลถูกไหมครับ H จะดุล N จะดุล ต่อไปดู O ครับผม O ทางนี้มีเท่าไหร่ครับ บอกก่อน อย่าลืมสองข้างหน้าครับ O ทางนี้มีเท่าไหร่ครับ อย่าลืมสองข้างหน้า O ทางนี้มีอะไรครับ ทางนี้มีหกใช่ไหม ทางนี้มีสี่บวกหนึ่งเป็นอะไร ทำไงดีอะ เพิ่มอีกแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ เติมตรงนี้เลย เท่ากันไหม เท่าไหมครับ แสดงว่าเราต้องเติมสองตรงนี้ด้วยถูกปะ เป็นคำตอบครับ เอ้ยยังไม่เสร็จว่ะ ลืม รู้สึกว่าในโจทย์ครูจะลืมออกซิเจนนะ โทษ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 ลืมออกซิเจน ทางนี้ก็จะมีสองถูกปะ นักเรียนขอโทษนะ ขอลบก่อน ขอลบแป๊บนึงนะ ขอลบก่อน ออกซิเจน เอ่อ ตรงนี้สอง อืม สรุปดิ ทางนู้นมีหกทางนี้มีเท่าไหร่เนี่ยสี่ห้าหกเจ็ดนักเรียนเห็นป่ะทางนู้นมีหกตัวใช่ไหม ทางนี้มีเจ็ดตัวใช่ไหม ต้องลดตัวต้องลดตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ผมก็เลยเอาหนึ่งส่วนสองเข้าไปคูณตรงนี้ หนึ่งส่วนสองคูณสองเป็นหนึ่งถูกไหมครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวก สี่เป็นหกเท่ากันยัง เท่าแล้วครับ ผมเติมหนึ่งส่วนสองตรงนี้ครับ มันก็ยังไม่เรียบร้อยใช่ไหมนักเรียน มันก็ยังไม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเลยเอาสองคูณตลอด เอาสองคูณตลอด จะได้เป็น เอาสองคูณตลอดนะครับ จะเป็นสี่ เอ็น เอช สาม สี่ เอ็น เอช เอ็น โอ สอง บวกกับหนึ่งน้ำ บวกกับ เอาสองคูณตลอดก็จะเป็นหนึ่งออกซิเจน นี่คือคำตอบนะครับ เฮ้ย พอสองคูณต้องเป็นสองตรงนี้ด้วยอืม เป็นคำตอบนะครับ